สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับเราอีกแล้วนะครับกับช่องลุงประคองcampervan ผมเอ็กซ์ครับ วันนี้เราออกมาท่องเที่ยวกับลุงประคองเช่นเคยครับ วันนี้เราอยู่กันที่ชะอมสระบุรีครับ หลังจากที่เที่ยวห่างหายกันไปนาน สามถึงสี่ เดือนครับ หลังจากที่เราลงคลิปที่แล้วไว้ คลิปนี้เราก็เลยจะพาเพื่อนมาเที่ยวกันที่ชะอมครับ แต่ว่านอกจากการแคมปิ้งเป็นหลักแล้วนะครับ เราก็จะมีกิจกรรมเพิ่มเติมคืออีกกิจกรรมหนึ่งครับ คือเราจะไปเดินป่ากันที่น้ำตกโกกอีดกนะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับลานแคมปิ้งของเรานั่นเองครับ ส่วนการเดินทางของเราจะเป็นยังไง ตามไปดูกันเลยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเกษตรเชิงอนุรักษ์ชะอมนะครับ เรามาเพื่อที่จะรอรับคิวเพื่อที่จะขึ้นไปจุดเริ่มเดินของน้ำตกโกกอีดกนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ นี่ครับเพจของวิสาหกิจชุมชนชะอมนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงกันที่จุดสตาร์ทขึ้นเขาโกอีดกกันเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะรวมตัวถ่ายรูปกันสักระยะหนึ่งแหละเราเดินขึ้นไปครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงพอดีครับ เดี๋ยวก็มาดูบรรยากาศกันนะครับว่าข้างบนจะเป็นยังไงนะครับ
ไปก่อนข้างหน้าเราจะโล่ง
ถ้าพร้อมแล้วก็เตรียมตัวออกเดินทางได้ ไม่ต้องกลัวนะครับว่ารองเท้าเราจะไม่เปียกครับ พอจุดเริ่มสตาร์ทก็เปียกซะแล้วครับ เพราะว่ามันจะมีลำธารหนึ่งลำธารก่อนให้เราได้ลุยก่อนลำธารแรกครับ แล้วก็ระหว่างทางที่เราเดินไปเรื่อยๆก็จะมีลำธารสลับซับกันไปเรื่อยๆนะครับ ให้เราได้ลงเดินลุยน้ำลุยลำธารกันไปเรื่อยๆครับ สำหรับท่านใดที่อยากหาข้อมูลก็สามารถเข้าไปดูในเพจที่ผมได้โชว์ไว้ข้างต้นไว้นะฮะว่าเรามาเดินที่นี่เราต้องเตรียมตัวและเตรียมอุปกรณ์อะไรมาบ้างนะครับ เพื่อที่จะมาเดินให้ได้อย่างสนุกนะครับ อุปกรณ์ต่างๆก็ต้องเตรียมให้พร้อมนะครับ อุปกรณ์กระเป๋าใส่น้ำรองเท้านะครับ เพราะว่าระหว่างทางที่ผมเดินมานะฮะก็จะมีรองเท้าที่เพื่อนๆเขาใส่มาไม่พร้อมครับ พื้นหลุดกันเป็นแถวๆนะฮะก็อยากจะให้เตรียมตัวและอุปกรณ์มาให้พร้อมครับ เพื่อการท่องเที่ยวอย่างสนุกสนานนะครับ สำหรับลำธารนี้ก็จะเป็นลำธารที่สองนะครับ ตอนนี้ก็สังเกตนะครับว่าเราก็ยังจะเดินจับกลุ่มกันได้อย่างเหนียวแน่นครับ แต่ว่าสักระยะหนึ่งต่อไปนะเดี๋ยวผมบอกเลยเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะเริ่มค่อยๆห่างขึ้นห่างขึ้นกันไปเรื่อยๆนะฮะก็ติดตามรับชมกันนะครับ นี่ เขาจะโชว์การเดินโดยที่ไม่ล้มครับ จิ๊บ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 
น้ำแรงเหมือนกันนะคะ
ไปครับวันนี้เขายังไม่ล้มนะครับวันนี้ เดี๋ยวรอดูกันต่อไป บอกว่าไปสี่กับสี่กิโลนะครับ ไปสองชั่วโมงกับสองชั่วโมง เห็นพี่ไกด์เขาบอกอยู่นะครับ ตอนนี้เดินได้มาประมาณสักยี่สิบนาทีละ เสียงน้ำตกอยู่ตลอดทางครับ ถือว่าสภาพร่างกายยังดีอยู่ครับตอนนี้ยี่สิบนาทีแรก เดี๋ยวนาทีที่ยี่สิบเอ็ดจะหอบแล้วครับ ตอนนี้เรามาเดินกันที่โกกอีดกนะครับเผื่อเรายังไม่ได้บอกไปแต่ว่าลานแคมปิ้งแล้วก็อยู่ทางเข้าอุทยานเลยครับ บรรยากาศก็น่าจะดี แต่ได้ถามพี่ไกด์ไปว่าน้ำเยอะหรือเปล่าเขาบอกว่า ประมาณนี้น้ำก็ไม่ได้เยอะมากเพราะว่าฝนอาจจะทิ้งช่วงไปสักระยะหนึ่งครับ นี่เราก็เห็นลำธารต่อมาแล้วนะครับ แล้วก็เดินกันต่อไป แล้วอุ้มหิวนะอุ้มบอกนะ โอเค อันนี้เป็นบรรยากาศในป่านะครับก็คือในป่าจริงๆเลยนะฮะ ต้นไม้ใหญ่เยอะมาก ยังดีนะมีเพื่อนเดินกันด้วยถ้าแบบลองแบบมาเที่ยวเดินกันสองสามคนนี่โหเงียบเหงาน่าดูเลย แต่ยังโชคดีที่มันเป็นทางแบบเดินชัดเจนไง เราก็ไม่ได้กลัวหลงอะไรเพราะว่าคนมันขึ้นมาเยอะ เราเคยไปเดินป่าอยู่บริเวณช่วงนั้นคนเดินเที่ยวน้อยครับ มีเดินหลงทางมี <laughs> สับสนด้วยว่าทางตรงไหนไปได้ไปไม่ได้ เดินซ้ายเดินขวา อันนี้ก็เป็นทริปเดินป่าเรา อีกหนึ่งครั้งนะครับ น่าจะเดินกันเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วอุ้มสามไหม
อืม น่าจะประมาณ
ครั้งที่สามมันนี่แหละ ที่
มันกึ่งกึ่งเนาะ
กึ่งกึ่งไปเที่ยววิ่งเทรล
แบบไป adventure ด้วยแล้วก็ต้องเดินด้วย
ใช่ไปเล่น adventure ด้วยแล้วก็ไปเดินด้วยสี่ป่ะ ราวสองครั้ง แล้วก็ trail ที่สแกล่าครั้งหนึ่งด้วยครั้งนี้ครับ
น่านเดินปะเอาน่านไม่ได้เดิน
น่าเราไม่ได้เดิน วันนี้ถ้าเราลงไปช้าเราคงอาจจะไม่ได้ทำกับข้าวอะไรตอนที่เราพักแคมป์นะครับอาจจะซื้อของกินง่ายๆแล้วก็ชิวๆถ่ายบรรยากาศมาให้เพื่อนได้รับชมครับ บรรยากาศดีจริงๆครับ นู่นข้างล่างน้ำแล้ว นี่เราก็ทิ้งช่วงจากเพื่อนๆมาสักระยะแล้วนะครับ พอดีเราอาจจะเดินมาหัวแล้วก็ จะได้มีระยะข้างหน้าข้างหลังเราจะได้ไม่ต้องแบบกดดัน เพราะเราจะกดดันทุกทีที่เวลามีเพื่อนเดินตาม <laughs> เราก็ต้องต้องเร่งครับแต่อันนี้เราก็แบบห่างมาแล้วเราก็เร่งมาแล้ว ทิ้งห่างมาแล้วก็เดินก็ได้เดินชิวๆพูดมากเริ่มหอบแล้วครับดูหน้าเดิน <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเดินต่อได้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นการผ่านลำธารอีกหนึ่งครั้งนะครับก็ผ่านลำธารครั้งนี้ก็น่าจะเป็นครั้งที่สามแล้วครับ เราผ่านลุยลำธารมาสองครั้งสามครั้งละ ครั้งนี้ครั้งที่สาม แต่รอดูคุณอุ้มนะครับว่าคุณอุ้มเขาจะเดินแล้วล้มหรือเปล่านะครับ เพราะว่าคุณอุ้มนี่ล้มทุกทริป กระเป๋าเปิดแล้วแต่รูดซิปแป๊บนึงครับ มันก็เดินผ่านลำธารมาแล้วนะฮะ อันนี้ก็ยังรอดอยู่นะครับคุณอุ้มบอกว่าชิวๆครับตรงนี้ น้ำเย็นสบาย ทิ้งช่วงมาจากเพื่อนๆค่อนข้างไกลครับข้างหลังว่างเลย เราก็เดินชิวๆเลยครับสบายๆไม่ต้องเร่งตัวเองมาก จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกแต่ว่าเรากลัวว่าเราเร่งตัวเองเท่านั้นเองครับ จ้ะซ้ายขึ้นไปเลย
เอาน้ำออกนะ
อะไรนะครับ
เอาน้ำออกจากน้ำ
ใช่ออก เดินอย่าไปมันก็ออกฟุดฟุดฟุดใช่
ออก
ของเอ็กยังไม่ออกแต่ว่าเดินมามันเป็นเหมือนเป็นฟองอ่ะมันดันออก ตอนนี้เรากำลังดันเนินกันนะฮะตอนนี้พูดนุ่มบอกชิวๆครับยังไม่ต้องจิบน้ำครับวันนี้ เตรียมร่างกายมาดี
เนี่ยพอตอนนี้ร้อยห้าสิบสี่แล้วนะ พากันเต้นหัวใจ
ร้อยห้าสิบสี่โอ้ชิวๆปกติเราเล่นสองร้อยกว่า
โอ้โหเวอร์ละอันนั้นเข้าลำบากแล้วแหละ
นี่เพื่อนก็อยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ เดี๋ยวอุ้มเขาจะเดินลุยน้ำโชว์นะครับข้างหน้า ตอนนี้เราก็มาพักกันที่จุดแรกแล้วนะครับ ก็มีการวอบอกกันว่ามีเพื่อนที่มาแล้วเดินไม่ไหวครับ ก็เลย มีการที่เจ้าหน้าที่จะพาเดินลงกลับครับ นี่นะครับก็จะเป็นเพื่อนที่เขาไปไม่ไหวครับ เจ้าหน้าที่ก็จะพาเดินลงกลับแต่เรา มานั่งพักกันก่อนสักครู่ครับตอนนี้ก็จะเป็นจุดที่เรานั่งพักรอกันแล้วเราเดินกันไปต่อครับ ว่าเราจะจัดกันเป็นกรุ๊ปๆไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดน้ำตกอีกหนึ่งจุดนะครับแต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคือจุดไหนนะครับ มาดูกันครับคุณลุงเขาจะลื่นหรือเปล่า นี่ชิวเลยครับ ไม่มีลื่น อันนี้ทางเดินคือขวาขวามือแหละนี่เขาคงไปเล่นน้ำตกกันอ่ะ นี่เขาพากันเดินไปทางนี้นะครับนี่ตรงนี้นี่นี่นี่แต่คนนู้นเขาไปทางนี้ครับ <laughs> ไปอีกแล้วเขาเรียกว่า เป็นคนค้นหาเส้นทางสายใหม่ครับ ตอนนี้เราก็มาเป็นชั้นที่สองแล้วนะครับ น้ำตกชั้นสองอยู่ตรงนู้นครับเดี๋ยวอาจจะลงมาอาจจะแวะไปถ่ายครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปน้ำตกชั้นที่สามนะครับ เดี๋ยวสวนอุ้มเขาบอกว่าต้องใช้ถุงมือแล้วล่ะเขาก็จะต้องเตรียมการของเขาก่อนนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปน้ำตกชั้นที่สามกันต่อครับ ครับเพื่อนๆสำหรับน้ำตกโกอีดกแห่งนี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่ฮอตแล้วก็ fever มากๆนะครับเพราะว่านักเดินป่าแล้วก็นักท่องเที่ยวนักผจญภัยนะครับสามารถมาท่องเที่ยวกันได้ในลักษณะของ one day trip เลยนะฮะก็คือเราสามารถมาเช้ากับเย็นได้เลยนะครับแต่ท่านใดที่ชอบลักษณะของการแคมปิ้งด้วยนะครับสำหรับชะอมสระบุรีเนี่ยนะครับมีลานกางเต็นท์เยอะมากครับเราก็มาเดินกันที่โกอีดกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็ลงไปพักแคมป์กันข้างล่างก็ได้นะครับอย่างผมเหมือนกันนะฮะครั้งนี้ที่ผมมาผมก็มาเดินป่าเสร็จช่วงเย็นผมก็ลงไปพักแคมป์กันข้างล่างครับ ลืมบอกไปนะครับสำหรับน้ำตกโกอีดกแห่งนี้นะครับก็จะเป็นน้ำตกที่สูงที่สุดในภาคกลางกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆสำหรับการเดินป่าของเราในครั้งนี้เรามาในช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับก็จะเป็นช่วงช่วงปลายปลายเดือนตุลาแล้วครับน้ำก็อาจจะไม่ได้เยอะมากเพราะว่าผมสอบถามจากพี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับเพราะว่าอาทิตย์ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นช่วงที่น้ำเยอะกว่านี้เพราะว่าฝนตกตลอดนะครับแต่ว่าช่วงที่เรามาก็คือมันจะเว้นระยะไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแล้วครับทำให้พื้นที่ที่เราเดินน่ะจะเดินค่อนข้างง่ายกว่าเพื่อนๆที่มาก่อนหน้าเพราะเราได้ดูเข้าไปในเพจนะครับเพราะว่าพื้นที่ที่เขาเดินมาจะค่อนข้างเละนะครับก็สนุกสนานกันไปตามธรรมชาตินะเพราะว่าเรามาท่องเที่ยวธรรมชาตินี่มันก็ต้องอยู่กับธรรมชาติอยู่แล้วครับไอการเลอะการเปียกการเปื้อนนี่เป็นเรื่องสนุกสนานสำหรับนักเดินทางอย่างเราจริงๆครับก็การที่เราเดินทางก็จะมีลักษณะของการปีนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าหลังจากนี้ไปก็จะเริ่มชันขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมงแล้วนะครับ
สิบโมงครึ่ง
ตอนนี้สิบโมงครึ่งครับก็แวะกินข้าวเที่ยงกันก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวชั้นตอนนี้แวะอยู่ที่ชั้นห้าครับชั้นหกชั้นเจ็ดมันค่อนข้างชันครับเราก็เลยแวะกินข้าวเที่ยงกันก่อนที่นี่ครับก็จะเป็นเมนูไข่ต้มครับ ข้าวเหนียวหมูปิ้ง <coughs> ว่า ไข่ทอดนะครับก็แวะกันที่ชั้นห้าครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับข้างบน ก็จะมีคนที่แวะถ่ายรูปพักเหมือนเราครับ บรรยากาศโดยรอบ เดี๋ยวเติมพลังกันก่อนเดี๋ยวเราขึ้นไปกันต่อกันที่ชั้นห้าชั้นหกนะคะ บ๊ายบายน้อง อุ้มบอกชิวๆครับสามโลกว่า เราก็มาถึงกันชั้นที่หกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวดูภาพบนกว้างๆอืม เมื่อสักครู่ก็เดินชันดันเดินขึ้นมากันเรื่อยๆครับ แล้วเราก็มาจุดพักชมวิวตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราพักสักพักนึงแล้วเดี๋ยวขึ้นไปชั้นเจ็ดต่อครับ เดินไปพักไปครับ นู่นนะข้างหน้า จะเลาะน้ำตกไปเรื่อยๆเมื่อกี้เราผ่านชั้นหกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ชั้น หกกว่าๆกำลังจะไปที่ชั้นเจ็ดครับ นะก็จะค่อนข้าง โหดเอาเรื่อง แต่ว่าก็ได้อยู่ครับ นี่ เห็นน้ำตกโกอีดกชั้นที่เจ็ดเป็นที่เรียบร้อยครับ แต่ว่าเดี๋ยวเหลืออีกนิดนึงครับ เดี๋ยวเราเดินไปถ่ายรูปกันข้างหน้าตรงโน้นครับ วันนี้ก็จะเป็นช่วงที่เราจะเดินขึ้นไปตรงนี้อีกสักพักหนึ่งครับ แล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันใกล้ๆน้ำตกตรงนู้นครับ อ่าสดชื่น เดี๋ยวจะนั่งมองน้ำตกนานๆครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกโกยดกชั้นเจ็ดเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็เป็นการรอคิวที่จะขึ้นไปข้างบนเพื่อที่จะต่อคิวถ่ายรูปนะเดี๋ยวผมคุยกับคุณนุ่มแล้วคงไม่ขึ้นไปหรอกครับ เดี๋ยวเราหามุมสวยๆถ่ายแล้วก็เดี๋ยวเดินลงไปนั่งเล่นน้ำกันดีกว่า ว่าตอนนี้ก็แดดค่อนข้างร้อนครับแล้วคิวค่อนข้างยาวครับ เก็บบรรยากาศ โดยรอบให้ นี่คนนี้เขาจะไปแล้วครับนี่สู้ๆ เราก็ได้มาพิชิตน้ำตกโกอีดกกันเป็นที่เรียบร้อยครับ ยังไงเดี๋ยวขาเดินกลับลงไปผมอาจจะไม่ได้ถ่ายรูปบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่จุด สตาร์ทกันในเมื่อช่วงเช้ากันเลยนะครับ เพื่อที่จะนั่งรถกลับไปเอาลุงประคองกัน แล้วก็จะไปแคมป์กันต่อไปนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ได้ลงมาถึงยังจุดสตาร์ทเป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงสิบนาที ก็เดี๋ยวจะกินเป๊ปซี่แล้วเดี๋ยวเตรียมขึ้นรถไปยังจุดที่เราจอดรถไว้ตรงวิสาหกิจชุมชนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวขอพักแดดจิบน้ำก่อนนะครับ ใช่ครับโกอีดก ที่จำได้เราเลี้ยวตรงนี้แหละ ร้านแอร์ทะเล ตอนนี้เราก็อยู่กับลุงประคองเป็นที่เรียบร้อยครับ หลังจากที่เรานั่งรถรับส่งมาจอดรถยังจุดจอดรถที่วิสาหกิจชุมชนชะอมนะครับ เราก็รับลุงประคองมาเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังลานแคมปิ้งของเราครับ ลานแคมปิ้งของเราก็จะขับไปเส้นทางเดิมครับ เส้นทางเดิมที่เราลงมาเมื่อสักครู่ครับ เพราะว่า แคมป์ลานแคมป์ของเราเนี่ยจะอยู่ปากทางเข้าน้ำตกโกอีดกเลยนะครับ เดี๋ยวใกล้ถึงลานเราแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าจับอันนี้ได้ก็คือจะถึงนวนาก่อนนะครับ ตรงนี้ก็สวยเหมือนกันอีกที่หนึ่งนะครับ แต่มันก็จะเป็นบรรยากาศของป่าต้นอันนี้นะฮะ นี่อันนี้ก็จะเป็นน้ำนา ถัดไปก็จะเป็นลานแคมป์ที่เราจะไปแคมป์กันวันนี้แล้วครับ ก็จะใกล้ทางเข้า ตรงน้ำตกโกอิดกนะที่เราไปเดินมาสักครู่นี่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปปุ๊บเดี๋ยวผมก็ว่าจะ จัดอุปกรณ์โต๊ะเก้าอี้นั่งเล่นถ้ามันมีร่มก็ไม่ต้องกางออนิ่งครับแต่ว่าถ้ามันไม่มีก็ต้องอาจจะต้องกางแต่ว่าจะไปอาบน้ำอาบท่ากันก่อนเพราะว่าค่อนข้างร้อนนะครับ เรามาเดินกันตั้งแต่เก้าโมงเช้าเดินเสร็จบ่ายสามโมง ครับเดี๋ยวเราก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้เลยนี่ มาดูธาร นี่ครับมาดูธาร เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะปากทางเข้าเลย ผมมีความรู้สึกว่าใกล้ชิดธรรมชาติมากๆเลยนะลานกลางเต็นท์เนี่ยเพราะว่าจะเป็นลานสุดท้ายก่อนขึ้นทางขึ้นเขาเรียกว่าน่าจะเป็นโซนอุทยานนะครับ นี่ เดี๋ยวขอตัวเข้าไปเช็คอินก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปหาจุดกางเต็นท์กันว่าเราจะสามารถกางได้ตรงไหนนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยครับฝั่งซ้ายมือก็จะเป็น โซนลานกางเต็นท์มีปลั๊กให้ใช้นะครับทุกจุดเลยผมสังเกตดูแล้วเดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างตรงนู้นครับมันจะเป็นวิว น่าจะเป็นลำธารครับแล้วก็น่าจะเป็นลำธารมาจากโกอิดกนั่นแหละผมว่านะมันเป็นทางเส้นทางน้ำเดียวกันนี่แหละครับเราก็ไปลุยกันที่โกอิดกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมขับรถวนๆดูหาสถานที่ที่เราจะเอา ลุงประคองไปจอดไว้แล้วกันนะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ได้ที่จอดรถลุงประคองเป็นที่เรียบร้อยครับเราก็จะหันหน้ามาทางนี้นะฮะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะตรงนั้นก็จะเป็นลำธารครับเราก็จะนั่งกันข้างหลังตรงนู้นครับแล้วก็มีเพื่อนๆที่เขาเป็นชาวแคมปิ้งครับก็อยู่รอบๆข้างเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมกลับกล้องถ่ายให้เพื่อนๆดูนะฮะว่าบรรยากาศเป็นไงวันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับก็มีเพื่อนๆมาแคมป์กันไม่น้อยเลยทีเดียวครับ อันนี้ก็จะเป็นพี่ๆที่อยู่ลานข้างบนนะครับก็จะมีอยู่สองหลังมาด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นบ้านโดมนะฮะ ส่วนข้างล่างนี้จะเป็นวิวลำธารนะครับนี่ก็จะมีเต็นท์กลางอยู่น่าจะเป็นพี่ๆเข้ามาเป็นกลุ่มครับเป็นกลุ่มเดียวกันกลุ่มเดียวกันแล้วก็ลุงประคองมาแทรกไว้ตรงนี้ครับ นี่แล้วก็จะมีพี่ที่เข้ามาก่อน ตอนแรกพี่ที่ลานเขาบอกจะให้เราไปจอดอยู่ตรงนู้นครับแต่ว่าพี่เขากางเต็นท์แล้วแล้วพอดีเขานอนกันสองคืนไม่อยากจะรบกวนเขาเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องถอนสมอบกออกวันนี้เราออกกันแต่เช้าครับก็เลยจอดตรงนี้ดีกว่าบรรยากาศหรือว่าวิวก็ไม่ได้ต่างกันมากครับเดี๋ยวผมก็จะไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็คุณมาอาบน้ำท่าแล้วก็เดี๋ยวจะมานั่งเล่นชิวๆกันแล้วนะฮะ อากาศดีมากๆครับวันนี้ตอนกลางคืนน่าจะหนาวน่าดูครับ ไปอาบน้ำกันก่อนเดี๋ยวไงมาถ่ายบรรยากาศให้ได้รับชมครับ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวตอนแรกเลยเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปรีวิวห้องน้ำนะครับ ก็จะเดินออกมาไม่ไกลจากที่เรา จอดรถลุงประคองไว้ฮะ นี่ก็น่าจะมีน้องทำความสะอาดอยู่ ข้างบนตรงนี้ก็จะเป็นลานข้างบนครับเดี๋ยวผมถ่ายรีวิวห้องน้ำเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวจะ เดินไล่ลงไปข้างล่างให้ดูว่ามี ลานมีเป็นบรรยากาศแบบไหนบ้างนะครับ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำฝั่งผู้ชายนะครับ มีสุขภัณฑ์ แล้วก็มีฝักบัวครับ ของผู้ชายมีอยู่สามห้อง ของผู้หญิงก็จะมีฝั่งโน้นสามแล้วก็นี่สองเป็นห้าครับ ของผู้หญิงก็น่าจะเยอะกว่าหน่อย <coughs> อ๋อฝั่งนี้มีเครื่องทำน้ำอุ่นครับ ไปเดี๋ยวผมอาบน้ำอาบท่าก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวไปนั่งชิวๆเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นทางที่เราลงมาจากถนนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลานกางเต็นท์ด้านบนนะครับ ก็จะมีปักแล้วก็จุดไฟให้ใช้ค่อนข้างเยอะครับก็จะมีลานนี้ลานตรงนู้นนะครับ แล้วข้างบนตรงนู้นก็เป็นจุดที่ ติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินไปดู ต <coughs> รงโน้นเราไปเดินโกอิดกตรงนู้นมา เอาเรื่อง นี่เราจะผมจะพาเพื่อนเดินลงไปตรงนู้น พอดีลุงของเราจอดอยู่ฝั่งนู้นครับนี่นะพอเราเลี้ยวรถขับลงมาจากที่เราติดต่อเจ้าหน้าที่เขาเรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะเป็น ถนนที่เราขับมาตรงไปเรื่อยๆ ตรงนู้นที่เป็นเต็นท์หลังดำๆฮะ แล้วก็จะเป็นจุดที่เป็นจุดแคมปิ้งริมน้ำนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นบ้านโดม อัตราค่าบริการนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าเท่าไหร่ บรรยากาศค่อนข้างดีครับ ผมว่าตกเย็นนี่อากาศเย็นแน่ๆฮะ นี่แล้วก็จะมีข้างบนเป็นลานข้างบนอีกพอดีก็จะมีพี่เขาเอารถ มาจอดหนึ่งคันแล้วก็กางเต็นท์อยู่ด้วยกัน สองหลังครับ ลุงประคองของเราอยู่ข้างล่างตรงนู้น เดี๋ยวพาไปดูครับ อืม เรียบร้อยนี่ก็จะเป็นเต็นท์ที่เขามาก่อนหน้าเรานะครับ มีหมูกระทะให้บริการ อ๋อวันนี้เพื่อนๆเขาลงไปเล่นกันข้างล่างนะนั่งแช่น้ำ นี่ลุงประคองของเรา อันนี้พอดีสัมภาระของเราที่เราไปเดินโกอีดกมานะครับ นี่ลุงประคองของเราก็อยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวเรานั่งเล่นกันท้ายรถเนี่ยแหละฮะเราไม่กางเอานิ่งเพราะว่าค่อนข้างร่มอยู่แล้ว ครับตอนนี้เราก็อาบน้ำอาบท่ากันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เลยมานั่งกันชิวๆครับ ก็อยากจะมาบอกเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเราไปเดิน น้ำตกเขาโกอีดกใช่ไหมครับผม
กกอีดก
โกกอีดกนะครับก็อยู่ข้างบนตรงนี้เองเนี่ยลานแคมป์เราคือปากทางขึ้นของอุทยานเลยนะครับ หลังจากที่เราไปมาเนี่ยเราใช้เวลา เดินทางมาจากบ้านออกมาจากบ้านประมาณสักตีสี่ครึ่งครับแล้วก็เดินทางมาถึงที่เนี่ยชะอมเนี่ยประมาณสักหกโมงนิดๆครับทำธุระกินข้าว แล้วก็เตรียมตัวต่างๆนะครับแล้วก็มาเริ่มสตาร์ทเดินณจุดตรงที่เริ่มสตาร์ทเดินก็คือตอนเก้าโมงเช้าเก้าโมงเช้าแล้วเราเดินทั้งหมดรวมกินข้าวเที่ยงข้างบนแล้วเดินกลับลงมาเนี่ยใช้ ใช้เวลาประมาณสักหกชั่วโมงเพราะเราเดินขึ้นไปเก้าโมงลงมาบ่ายสามโมงครับ ก็หกรวมๆหกชั่วโมงเลยนะครับทั้งรวมทั้งเดินทั้งแวะถ่ายรูปทั้งนั่งพักกินข้าวครับ ก็ใช้เวลาทั้งหมดหกชั่วโมงแล้วก็ ระยะเวลาในการออกกำลังกายนะครับพอดีมันมีแอปนาฬิกาของคุณอุ้มเขานะฮะเดี๋ยวผมจะบอกเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไง ระยะการเดินเฉลี่ยนะครับ ก็คือทั้งหมดใช้เวลาทั้งหมด สามชั่วโมง ยี่สิบสอง นาทีนะครับ ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดเก้า กิโลเมตรนะครับ อัตราการเต้นของหัวใจนี่ หนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับ ไม่ธรรมดา <laughs> แล้วก็การเผาผลาญนี่ได้ เก้าร้อยสิบหก นะครับ โอ้โห รับรองว่าถ้าเดินกันทุกอาทิตย์เผาผลาญกันขนาดนี้นี่ผมว่าคิดว่าน่าจะผอมกันน่าดูแล้วฮะ <laughs> ระยะทางการเดินใช้ก้าวทั้งหมดนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้า โอ้ถือก็ถือว่าเยอะพอสมควร เพราะว่าถ้าเราออกกำลังกายปกตินะครับ ช่วงช่วงเย็นที่ผมเดินออกกำลังกายครับ ในแต่ละวันก็จะเดินอยู่ประมาณสัก หกพัน กว่าก้าว ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงในแต่ละวันที่ผมเดินออกกำลังกายปกตินะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหก สี่โมงสี่สิบแปดนาทีครับ บรรยากาศก็แดดร่มลมตกแล้ว พระอาทิตย์ก็เริ่มตกแล้ว อากาศเริ่มเย็นแล้วฮะ ผมคิดว่าที่นี่ก็บรรยากาศค่อนข้างดีครับ หลังจากที่เราไม่ได้ไปแคมป์กันนานมากนะครับ ผมทำคลิปสุดท้ายลงไว้ที่คลองมะกั้งใช้เวลาประมาณสักสี่เดือนนะครับ หลังจากที่เราไปคลองมะกั้งแล้วก็มาถึงคลิปนี้ สี่เดือนเต็มๆครับ แต่ว่าระยะระยะระหว่างทางสี่เดือนตรงนี้ครับ เราก็ได้แวะไปเที่ยวที่ที่น่านนะครับ ที่ไปล่าสุดที่น่านไปล่องแก่งที่ไหนนะอุ้ม แก่งน้ำว้าที่น่านนะครับ ล่องแก่งทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบกิโล ลงมาจากสปันนะครับ แล้วก็ผ่านบ่อเกลือ แล้วก็เข้ามาถึงตัวเมืองนะครับ ใช้เวลาล่องแก่งอยู่สองวัน แล้วก็เดี๋ยวผมจะคิดไว้แล้วเดี๋ยวหลังจากที่ลงคลิปนี้ไปเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะตัดคลิปนั้นมาให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยว่าการล่องแก่งในทริปนั้นนะฮะ มันสนุกขนาดไหน เพราะว่าเราไม่ได้ไปกับลุงประคองนะครับ ก็เลยไม่ได้แบบไปถ่ายแล้วก็เล่าเรื่อง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเล่ากิจกรรมในการที่เราหนีลุงประคองไปเที่ยวกันนะครับ แล้วก็อีกทริปหนึ่งเป็นทริปลาวนะครับ ไปลาวกลางจะเป็นภูผาม่าน เราก็ไปเล่น zipline ทั้งหมดสิบห้าเส้นครับ ออกเดินทางตั้งแต่แปดโมงเช้าครับ เข้าไปในป่าแล้วก็ออกจากป่าเข้ามาสักหกโมงเย็นบรรยากาศนี่สวยมากพอดีผมไปตอนช่วงหน้าฝนครับ หน้าฝนบรรยากาศแบบดีมากหมอกแบบสวย แต่ว่าพอดีผมยังไม่ได้ทำคลิปนะผมคิดว่าหลังจากคลิปเนี้ยที่ออกไปแล้วเดี๋ยวผมก็จะตัดสองคลิปนี้ลงต่อๆกันเลยนะครับ หลังจากที่เราหายไปนาน ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้รับชมแล้วก็ติดตามเราครับ เพราะว่าเราก็หายไปนานไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดถึงกันหรือเปล่า <laughs> แต่ว่าผมก็อยากให้เพื่อนได้รับชมนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้พอดีวันนี้เราค่อนข้างเหนื่อยครับไปเดินมาเราก็เลยอาจจะไม่ได้ทำกับข้าวกินกันในช่วงเย็นนะครับ คุณนุ่มก็ได้ไปสั่งข้าวแล้วก็จะเป็นส้มตำไข่เจียวนะครับเป็นร้านค้าบริเวณแถวนี้ครับราคาก็ไม่ได้แรงครับ ราคาเป็นร้านราคาที่ขายปกติตามเหมือนหน้าร้านอะไรนะไม่มีการชาร์จเพิ่มขึ้นหรือว่าคิดค่าบริการต่างๆเลยนะครับ ค่าส่งก็ไม่ได้คิดนะครับ ก็ถ้าใครมาพักที่นี่ก็สามารถอุดหนุนเขาเรียกว่าคน local ครับก็คือเขาจะได้มีรายได้ในการจับจ่ายใช้สอยนะครับ ก็เป็นการกระจายรายได้ไปอีกทางหนึ่งครับ ก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมก็นั่งชิวๆเก็บภาพบรรยากาศโดยรอบบริเวณนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมครับเพราะว่าบรรยากาศมันดีมากๆเลยครับมันคือมันดีจริงๆครับผมคิดว่าถ้าหน้าหนาวนี่ก็โอเคนะครับแต่ว่าผมคิดว่าการมาเที่ยวแบบลำธารในลักษณะนี้ครับผมว่ามาเที่ยวหน้าฝนนะก็ก็ก็ดีในอีกอีกบรรยากาศหนึ่งครับเพราะว่าตรงนั้นเป็นลำธารครับ เดี๋ยวผมจะกลับกล้องไปเพื่อนๆดูแล้วกันนะฮะว่าบรรยากาศมันดีขนาดไหนนะครับ ครับอาหารที่เราสั่งมาก็คุณลุงเหมือนกับเตรียมตัวแกะใส่จานแล้วนะครับ ก็จะสั่งเป็นเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เมนูของเราวันนี้นะครับ นี่จะเป็นส้มตำนะครับ น่ากินมากครับเนี่ยก็จะเป็นยำ แล้วก็ผมก็อยากกินข้าวไข่เจียวนะครับ ทั้งหมดสามเมนูนี้เท่าไหร่ครับอุ้ม
ร้อยแปดสิบบาท
ร้อยแปดสิบบาท ชื่อร้านอะไรนะครับที่อุ้มสั่ง
ป้าหนู
ร้านป้านูนะครับโอ้โหได้เยอะมากๆยังไงก็ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้มาแคมป์ที่นี่ก็แวะสั่งของจากร้านป้านูได้นะครับอัธยาศัยดีมากเมื่อกี้นี่แกมาก็นั่งคุยกับแกอยู่เมื่อสักครู่ครับ งั้นเดี๋ยวเรานั่งกินข้าวกันก่อนนะครับ หลังจากที่เราทานอาหารเสร็จครับเราก็นั่งเล่นจนค่ำครับเราก็ไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศอะไรมาฝากเพื่อนๆนะครับไงวันนี้ก็นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับเพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้าที่มาดูธารครับเวลาที่ผมตื่นตอนเช้านี้เป็นเวลาหกโมงเช้านะครับหลังจากที่ผมตื่นขึ้นมาแล้วผมก็ได้ไปทำธุระในห้องน้ำแล้วก็มาเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็บรรยากาศในช่วงเช้าก็อากาศดีเลยทีเดียวครับเมื่อคืนนี้นอนหลับสบายครับเพราะว่าไปออกกำลังกายมาด้วยแล้วก็อากาศเย็นด้วยก็นอนตื่นทีเดียวเช้าทีเดียวเลยนะ <laughs> เมื่อคืนนอนสบายมากๆครับ ลืมบอกเพื่อนๆไปครับอีกอย่างหนึ่งก็คืออัตราค่าบริการของที่มาดูธารครับอัตราค่าบริการต่อคนต่อคืนอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับก็จะมีปลั๊กไฟให้เราใช้ในทุกจุดนะครับส่วนพวกรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับแอร์หรือว่าการใช้ไฟนอกเหนือจากการใช้ไฟธรรมดาครับจะเป็นพวกแอร์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆนี่ก็ลองเข้าไปดูในที่เพจมาดูธารกันได้นะครับ ช่วงเช้าที่ผมเดินลงมาที่น้ำนี่ก็น้ำก็จะค่อนข้างเย็นนะครับแต่ว่าปริมาณน้ำเนี่ยจะน้อยกว่าเมื่อวานตอนเย็นนิดนึงนะฮะเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าน้ำจะลดลงมาหน่อยนึงครับผมก็ได้มาเก็บภาพบรรยากาศตอนเช้าก่อนที่เราจะเดินทางกลับกันครับ ก็รู้สึกว่ามีความสุขทุกๆครั้งครับที่ได้มาซึมซับบรรยากาศในยามเช้าครับมีความสุขทุกๆครั้งครับที่ได้ออกมาแคมปิ้งนะฮะแล้วก็มีความสุขทุกๆครั้งที่ได้ออกมาพักผ่อนแล้วก็รีแลกซ์กับการท่องเที่ยวในแนวการท่องเที่ยวในทางธรรมชาติในลักษณะนี้ครับสิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้เลยกับคำศัพท์ง่ายๆอย่างหนึ่งก็คือคำที่เขาพูดกันในปัจจุบันครับคือการ เขาเรียกว่า social detox นะครับก็คือการที่เราได้วางหรือว่าได้พักจากการเล่นอินเทอร์เน็ตหรือว่าเล่นโทรศัพท์นะครับผมคิดว่าครั้งเนี่ยผมสัมผัสได้ถึงการที่ผมไม่ได้จับโทรศัพท์มาเล่นเลยนะครับเพราะว่าระยะเวลาจากที่ผมเดินขึ้นเขาโกอิโดกนะครับแล้วก็ลงมาเนี่ยก็ใช้เวลาค่อนข้างนานครับรวมไปถึงการที่ผมมาพักแคมป์ที่เนี่ยนะครับนอกเหนือจากการที่ผมถ่ายคลิปวิดีโอมาฝากเพื่อนๆนะครับผมก็ไม่ค่อยได้เล่นอินเทอร์เน็ตเท่าไหร่ครับแม้กระทั่งเรื่องของ เพลงครับก็ไม่ได้เปิด เพราะว่าเพื่อนข้างๆเต็นท์ข้างๆเขาเปิดให้ฟัง <laughs> เผื่อไว้แล้วเอาไม่ใช่ฮะหยอกๆครับเราเล่นเราเล่นครับ ก็ในครั้งนี้ก็มีความสุขเช่นเคยครับ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe ให้กับลุงประคองนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe ให้กับลุงประคองด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับเพื่อนท่านใดที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปต่อไป ก็อาจจะเป็นการตัดคลิปที่ผมได้ไปเที่ยวอย่างที่ผมได้บอกเล่ามาข้างต้นก็คือผมได้ไปเที่ยวที่ภูผาม่านที่ลาวครับแล้วก็ได้ไปล่องแก่งน้ำว้านะครับ สำหรับทริปนี้ผมและลุงประคองและคุณอุ้มก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ บ๊ายบายครับเพื่อนๆ